เริ่มพูดไม่รู้เรื่องละตอนเนี้ยมันทำไม่ง่ายเลยไม่ใช่ไม่ทำไม่ง่าย มันทำไม่ยากวันไหนถ้าผมเราสวยอะคือเราสวยนะคะทุกคนจริงๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้บีมก็จะมาสอนม้วนผมแบบว่าในสไตล์ของเราเองนะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะ ก็ บีมจะใช้เครื่องนี้ CB เป็นยี่ห้อ CB หรือเปล่า
ไม่รู้ซื้อใน Shopee อะจำลิงก์ไม่ได้แล้วนะคะประมาณ 400-500 อะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องแบบเป็นเครื่องแท้หรือคือเราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าพอใช้แล้วผลลัพธ์มันดีแล้วก็โอเคนะคะด้วย
แกน 32 แบบนี้นะคะ ความร้อนตัวเนี้ยมันร้อนมากแล้วมันร้อนจริงๆนะคะทุกคน คือมันจะปรับระดับได้ถึง 230 เลย แต่ว่าวันนี้ขอ 200 พอนะคะ เราเป็นคนที่ค่อนข้างร้อนแรงแต่ว่าไม่ถึง 230 เนาะ เดี๋ยวผมเรามันจะ ไม่ไปกับเรานะคะโอเคมา ขั้นตอนแรกวันนี้โดยปกติอ่ะบีมจะแบบว่า จะไม่ได้แบบว่าแบ่งผมอะไรเป็นขั้นเป็นตอนขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากได้ลอนที่มันแบบว่าธรรมชาติหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบีมมันจะชอบแบ่งเป็นครึ่งแบบนี้ แล้วก็ครึ่งเนี้ยก็จะแบ่งไปสักประมาณ 4-5 ช่อแล้วก็ม้วนไปอะไรอย่างเงี้ยชอบความแบบนั้นมากกว่า แต่ด้วยความที่วันเนี้ยอยากได้ลอนที่มันแบบเด้งๆแล้วก็แบบ ถี่ๆหน่อยนะคะ เราก็จะทำแบบแบ่งผมออกเป็นครึ่งนึงแบบนี้ก่อน นี่อุ้ยทุกคนเห็นหัวเหม่ง เห็นหัวเหม่งเขา แบบนี้ปิดก่อน มา หวีผมด้วยนะคะทุกคน เวลาทำมันจะได้แบบ อุ๊ย อันนี้เยอะไปหรือเปล่า ไม่เป็นไร เวลาทำมันจะได้แบบว่าไม่พันกันอะ มา อันเนี้ยบีมันจะทำข้างซ้ายก่อน เพราะว่า เราถนัดขวาแล้วทำข้างขวาไม่ค่อยถนัดนะคะ เราก็จะทำข้างซ้ายก่อนเนาะ โดยการที่เนี่ยเห็นไอ้หนีบๆตรงนี้ไหมคะ หนีบๆแบบนี้ใช่ไหม บีมจะเอามันออกข้างนอก นี่เอามันออกข้างนอกแบบนี้ เอามันออกข้างนอกแบบนี้ แล้วเราก็จับผมมาช่อนึงนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะ จับผมมาช่อนึงแล้วก็ เสียบมันเข้าไป อุ๊ย แล้วก็วางกับผมปุ๊บ อย่างนี้นะคะ แล้วบีมก็จะม้วนออก ม้วนออกแบบนี้นะคะทุกคน มา แล้วก็หันเลย โดยส่วนตัววิธีเราอะเราจะแบบเก็บปลายตั้งแต่แรกเลยอะ เก็บปลายแบบนี้ แล้วเราก็จะหันมันเข้าไป สมมติว่าปลายมันยังไม่จบอะไรอย่างเงี้ย ไม่เสร็จ นี่ ก็อย่างนี้เลย เข้าไป เฮ้ย ทุกคนจะฟังรู้เรื่องปะ แล้วคืออันนี้ไม่ได้ใช้แบบว่า กระจกด้วยนะ ใช้แบบกล้องเลย มันจะโดนหูเราหรือเปล่าทุกคน เราก็จะค้างไว้แบบนี้ ค้างไว้แบบนี้นะคะ ประมาณสัก10-15 วิ ก็เอาออกได้นะคะ โอ๊ย กลัวโดนหูมาก นี่ ดูดิ เด้งมากนะคะ แต่ว่าเราอะปัดมันไปข้างหลังก่อน อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะ เพราะว่าวันนี้เราต้องการความแบบ ความเด้งอะ อ่ะ มาช่อนี้ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เอาที่หนีบๆอะไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็หันข้อมือออกแบบนี้ แล้วก็ม้วนมันเข้าไปเลย อุ้ยพัน ทุกคนอย่าลืมเก็บปลายนะคะ อ่ะ ม้วนเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยๆเก็บปลายก็ได้ แล้วแต่เลย แล้วก็คลายออก ปึ๊บ นี่ ก็จะได้ลอนแบบเด้งๆแบบนี้นะคะ อ่ะ ทำอีกช่อหนึ่ง ช่อสุดท้าย ทำเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็เอาออก ไม่อยากแบบค้างไว้นานนะคะ ปึ๊บ เสร็จ เด้งมากทุกคนดูสิ แล้วก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะคะ ก็เรามาทำด้านนี้ต่อ ด้านนี้มันจะไม่ค่อยถนัดนิดนึงอะทุกคน เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้อะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็คือมือขวา ด้านขวา ถ้ามือซ้ายเราก็จะเอาแกนอันเนี้ยที่หนีบออกใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นด้านขวาเราก็จะเอามันเข้าแบบนี้ เข้าหาหน้าเราแบบนี้ จับผมมาหนึ่งช่อ จับผมมาหนึ่งช่อนะคะ ก็หนีบเข้าไปเลย หนีบแบบนี้ แล้วเราก็หันข้อมือออก เป็นไง เข้าใจปะ เอ้ย อันนี้เราน่าจะพูดรู้เรื่องอยู่นะทุกคน อ่ะ บินก็จะหันไป ก็คือค่อยๆเก็บปลายอ่ะ แต่เสียวโดนหูมาก อ่ะ แบบนี้ แล้วก็ตั้งแกนตรง ฟึบ เลิศทุกคนท่องไว้ ตั้งแกนตรง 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 อ่ะ โอเค น่าจะเข้าหูทุกคนแล้วนะ พอละ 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 เราก็จะคลายมันออก อุ้ย สวยมากแม่ อ่ะ เสร็จ อันนี้แบ่งสัก2ช่อ เป็น2ช่อนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ก็จะนี่สวยจริงๆอ่ะมันไม่จะต้องแบบเป๊ะทุกช่อก็ได้นะคะ แต่แบบว่าพอเราเอามาผมรวมๆกันเนี่ย แล้วมันสวยอ่ะ มันก็จบแล้วค่ะนะทุกคนอ่ะมา ก็เอาข้างบนลงมาเลย ฟึบ เอามาข้างหน้า แบบนี้ เดี๋ยวขอตัวไปทำแบบว่าด้วยความรวดเร็วก่อนนะคะ เพื่อว่าคลิปมันจะได้ไม่แบบ ไม่นี่ไปเนาะ มาถึงช่อหน้านะคะ ช่อหน้านี่คือสำคัญมาก ห้ามมีอะไรผิดพลาดเด็ดขาด ก็คือช่อหน้าบีมจะม้วนออก นะคะ ม้วนออก แบบนี้เลย นี่ม้วน แล้วก็ช่อหน้าจะม้วนสูงนิดนึง จะแบบไอ้นี่ตั้งแต่โคนแบบ ให้ผมมันดูมีวอลลุ่มอ่ะ เราค่อยๆเก็บปลายก่อนนะคะ ค่อยๆเก็บปลายก่อน ส่วนช่อหน้าเนี่ยเราอยากให้แบบว่ามันปัดไปข้างๆนิดนึง แล้วก็จะหันแกนไอ้ข้างบนเนี่ยเข้าแบบนี้ เข้าหัวตัวเองแบบนี้ มันก็จะดูแบบเป็นเฉียงๆ มันก็จะสวยนะคะทุกคน นี่ได้แล้ว ส่วนอันนี้ ถ้ามันยังไม่ไปกับเรามากนักนะคะ ก็ ทำนางใหม่ นางอาจจะแบบ ไม่ทันไง ขึ้นรถไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวปะ ปึ๊บ นี่ อุ้ย สวย เริ่มมาแล้วนะคะทุกคน เริ่มมาแล้วนะ ถ้าเราอยากให้แบบตรงเนี้ยมันยังไม่สูงมากใช่ไหมคะ เราก็สามารถจับน้อง มาทำใหม่ได้ ถ้าน้องยังไม่ไปกับเรามากอะ เราก็สามารถนี้เห็นปะ มันก็จะดูสูงขึ้นนะคะ แบบนี้เลย เช็ค ถ้า ช่อไหนที่เรายังไม่พอใจอ่ะ เราก็สามารถแบบมาทำน้องเพิ่มได้นะคะ แบบนี้ เอ้ย ช่อนี้ แต่ว่าเราว่า เราพอใจแล้ว ในระดับนี้นะคะ แบบนี้เลย ตอนนี้มันก็จะยังแบบดูเด้งๆ แบบนี้ แต่ว่าบีมอาจจะชอบแบบความรู้สึกที่มันแบบ อีกวันหนึ่งหรือ2วันอะไรอย่างเงี้ย มันจะคลายๆแล้วมันจะสวย แต่ว่าข้างหน้ามันก็จะหาย เราก็จะมาทำเพิ่มข้างหน้าเอาเนาะ สำหรับใครที่แบบปลายมันยังไม่แบบ ถ้าปลายมันยังไม่สวยอ่ะ เราก็สามารถแบบมาทำปลายเพิ่มได้ นี่หักเฉพาะปลายแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ เก็บไปทีละช่อนะคะทุกคน ไม่ต้องแบบ
แต่จริงๆอะทำผมอะบีมองว่าถ้าผมเราสวยก็คือสวยใช่ป่ะที่บอกไปแล้วก็เราต้องให้เวลากับมันด้วยนะบีมว่าก็คือให้ความสำคัญกับมันอะเพราะว่าเสียเวลาแค่ตรงเนี้ยแป๊บเดียวแล้วก็ออกไปข้างนอกก็คือเรามั่นใจอะแล้วมันจะสวย นี่นะคะ
เสร็จแล้วดูสิ แล้วมันจะดูแบบเป็นธรรมชาติมากเลย แบบนี้ สวย โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ ต้องการม้วนผม หรือแบบม้วนผมยังไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เผื่อว่าเราจะพูดรู้เรื่องเนาะ เผื่อจะมีใครแบบฟังเรารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ย โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บีมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำอะไรติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ทุกคนดูความเด้งของผมดิ มันเด้งมากอะ